ที่คุณหมอบอกไม่อร่อยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผมเองเวลาเรานั่งคิดเนี่ยเหมือนตอนที่ช่วงกินเจก็จะมีโปรตีนเกษตรที่ทำหน้าตาให้มันเหมือนอาหารที่เป็นมาจากเนื้อสัตว์แต่รสชาติมันก็ไม่เหมือนอย่างกรณีนี้อาหารของ plant-based ของวีแกนเนี่ยมันสามารถอร่อยได้จริงเหรอฮะคุณหมอ
ครับมันตอนนี้นะคุณเบลมันมีการพัฒนาของ plant based meat หรือว่า
อื ม
plant based milk ก็คือนมหรือเนื้อหรือไข่ด้วยนะครับที่มาจากพืช
ครับ
100% เลยมาแล้วนะครับแล้วก็มันใช้วิทยาศาสตร์ทางด้านอาหารเข้ามาจับคือไอ้เนื้อเจสมัยก่อนที่เราทำเนี่ยมันก็คือทำกันแบบหลังครัวคุณเบลมันก็แค่ทำให้ดูคล้ายๆให้เหมือนแต่มันไม่ได้ใช้เรื่องของ
อืม ครับ อืม
วิทยาศาสตร์อาหารเข้ามาจับอย่างเต็มรูปแบบตอนนี้วิทยาศาสตร์อาหารเนี่ย food science เข้ามาจับเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราเดินไปจริงๆร้านสะดวกซื้อบ้านเราตอนนี้มีเยอะแล้วนะครับที่เป็น plant based meat หรือว่าเป็นพวก grocery ต่างๆก็มีให้เราใช้จ่ายซื้อได้อย่างอร่อยมากนะครับต้องลองช่วงแรกๆเมื่อหมอเป็นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย พวก plant based meat อันเนี้ยไม่รู้พูดยี่ห้อได้ไหมนะยกตัวอย่างเช่น
ครับ ฮะฮะ
Beyond Meat อย่างเงี้ยนะครับใหม่ๆหมอก็ยังไม่ค่อยอร่อยนะครับแต่ว่าพอมาปีนี้ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอร่อยมากนะครับจริงๆหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราไปกินของพวกนี้เราต้องมีการถามนะถามร้านได้ว่าเอ๊ะอันนี้มันตกลง
อืมอืม ครับ มันอร่อยจนเรางงใช่ไหม
มันเนื้อพืชจริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าใช่จนเราแบบเริ่มเอ๊ะหลอกเราหรือเปล่าเพราะว่ามันกินเหมือนเนื้อสัตว์จริงด้วยเนาะอันนี้เป็นแค่เริ่มต้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เป็นนักธุรกิจเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
หมอให้ทริคไว้เลยนะอยากจะรวยอยากจะทำธุรกิจให้โตเนี่ยนะฮะ
อืม
จับกระแสวีแกนจับกระแส plant based เนี่ยไม่พลาดแน่นอนถ้าคุณไปดู
ครับ
curve ของการลงทุนเนี่ยมันพุ่งมาก Beyond Meat เนี่ยแป๊บเดียวนะครับขึ้นเป็น
อืม
global company ที่ยิ่งใหญ่มากอีกอันนึงคือ Just Egg นะ Just Egg ก็คือทำมาจากถั่วเขียวแล้วทำเป็นไข่แบบเป็นขวดนะครับกินเหมือนไข่เลยครับแค่มันไม่คาวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้เลยนะครับอีกอันนึงก็คือจริงๆมีเพื่อนที่ทำอย่างนี้ด้วยนะครับคือเขาเริ่มคือเนื้อจากพืชเนี่ยบางทีกินแล้วมันก็อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีความ
อืม ครับ อืม
มันน้อยหน่อยมันก็จะมีคนพยายามให้มันอร่อยมากขึ้นโดยการทำเป็น
ครับ
cell culture หรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เป็นไขมันมาประกอบกันกับเนื้อจากพืชแล้วทุกอย่างก็เป็นพืชหมดนะครับแล้วก็กินได้อร่อยมากขึ้นอันนี้เป็นกลุ่มแรกก่อนของการพัฒนาก็คือว่ามันเริ่มใช้
อืม ครับ
วิทยาศาสตร์อาหารทำให้อาหารอร่อยมากๆแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าถ้าถามว่าในเชิงสุขภาพคนนะในกลุ่มแรกที่เป็น plant based meat แน่นอนมันช่วยสัตว์ไหมช่วยนะครับเพราะว่าสัตว์ก็ถูกฆ่าน้อยลงถูกทรมานน้อยลงใช่ไหม
อืมอืม ครับ
ช่วยโลกไหม
ครับ
ช่วยเพราะว่าเราก็ช่วยลดโลกร้อนลงได้ด้วยนะครับจากเรื่องของอาหารนะแต่สุขภาพคนเนี่ย ไม่สมบูรณ์แบบเนาะไม่อุดมคติเพราะว่าถ้าจะเอาให้ดีจริงๆสุขภาพคนเนี่ยต้องใช้อีกคำหนึ่งคุณเบล ต้องใช้คำว่า Whole food
อืม
plant based diet
ครับ
นะครับ plant based ก็คืออาหารที่มาจากพืชเป็นหลักไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีนมไม่มีไข่ Whole food ก็คือเป็นแป้งไม่ขัดขาวก็คือแป้งที่ผ่านการแปรรูปเนี่ยน้อยนะครับ
อืม ครับ
อย่างเช่นที่คุณเบลจะกินข้าวขาว คุณเบลก็กินเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่
อืม ครับ
ขนมปังก็กินเป็นโฮลวีต
ครับ
นะฮะมีอีกเรื่องที่สองก็คือว่าคุณเบลก็จะเริ่มกินอาหารแบบไม่เติมน้ำตาลแล้วนะครับ
อืม
อันนี้อาจจะทำใจยากหน่อยสำหรับคนไทยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันทำได้ก็คือไม่เติมน้ำตาลละ
ครับ อืม
สามก็คือไม่เติมไขมันไม่ว่าจะไขมันจากพืช
ครับ
หรือไขมันจากสัตว์ อันนี้เรียกว่า perfect ก็คือ whole food plant based diet ก็คือนะฮะอันนี้ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นะครับในแง่ของการป้องกันและรักษาโรคด้วยนะครับ
อืม ครับ
จริงๆโควิดเองก็มีผลด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังในวันหลังนะครับ
อืม ฮะฮะ
แต่อันนี้คือดีที่สุดแต่ทุกคนก็จะติดคำถามเดิมคุณเบลว่า โอ้ดูแล้วน้ำตาลก็ไม่มี เนื้อสัตว์ก็ไม่มี ไขมัน ก็ไม่มีความรื่นรมย์จะมีไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออ อืมอืมอืม
ก็ อันเนี้ยอยากจะบอกว่า อันที่หนึ่งก็คือ ลิ้นคนเนี่ยมันปรับได้ ตอนหมอเด็กๆหมอเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ
หมอไม่ชินกับพวกเบเกอรี่ฝรั่งนะ พวกเค้กพวกเนยพวกนมเนี่ยไม่ชินเลย
อืม
เรากินขนมไทยนะตอนเด็กๆ
ขนมชั้นขนมอะไรว่าไปอ่า
แต่ว่าพอวัน
ครับ
นะ จำได้ว่ากินใหม่ๆไม่ค่อยชอบเลยนะมันรู้สึกมันเอียนมันเนยมันนมแต่เพราะว่าพอหลังๆก่อนที่จะเป็นวีแกนเนาะเราก็กินได้แล้ว
อืม
จำได้ว่าเอ๊ะมานั่งคิดวันนึงตอนนี้ทำไมเรากินชีสเบอร์เกอร์ได้แบบอร่อยด้วยหน้าตาเฉยด้วยอาหารหลายๆอย่างที่เราไม่เคยชอบแต่พอเราเริ่มกินไปลิ้นมันปรับนะครับแต่ดีที่สุดนะครับก็คือต้องปรับตั้งแต่ตอนเด็กๆอย่างเช่นเราเป็นเด็กประถม
อืม ครับ
แล้วเราก็เริ่มให้ลูกเริ่มกินอาทิตย์ละวันหนึ่งอย่างโครงการที่หมอทำกับโรงเรียนประถมอยู่นะครับเราปรับให้เด็กๆลองกินสักอาทิตย์ละ1มื้อเท่านั้นจาก21มื้อกินแค่1มื้อก่อนเราพบว่าพอเด็กได้กินแค่1มื้อพอโตขึ้นเนี่ยเขาปรับไปชอบอาหาร
ฮะฮะ ครับ
plant based ได้นะครับสองก็คืออยากให้ลองไปปรุงดูนะครับไป
อืม
search หาได้เลยนะครับว่ามันจะมีเมนูที่เป็น whole food plant based diet หรือว่า vegan diet อะไรยังไงบ้างแล้วลองไปกินหรือไปกินร้านอร่อยนะครับจริงๆมีหลายร้านแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพูดในที่นี้ได้หรือเปล่าแต่ว่ากรุงเทพเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ อืม ครับ
ถูก rank ว่าเป็นเมืองที่มีร้านอาหารวีแกนที่อร่อยเมืองหนึ่งของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ลองไปกินก่อนให้โอกาสตัวเองก่อนสักนานๆทีอาทิตย์ละสักสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสักครั้งหนึ่งสักมื้อหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ ครับ